สวัสดีผู้ชม นี่วันนี้ตาชัยนี่ข้าวเหนียวตาชัยแช่น้ำให้นะ แช่น้ำไว้เดี๋ยวตาชัยจะมาต้ม ต้มประมาณสักสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วจะเอาไปล้างน้ำข้าวออกแล้วก็จะมาทำบวชพี่น้อง นี่วันนี้บวชข้าวโพด ข้าวโพดนี่ตาชัยซื้อมาเป็นฝักนะเนี่ยเดี๋ยวตาชัยจะมาฝานฝานฝานเอาแล้วก็ ฝานเอาจะเนี่ย ต้องเม็ด แล้วก็มาใส่ซึ้งนึ่งนึ่งให้สุกพี่น้อง นึ่งให้สุกแล้วก็เดี๋ยวมาบวช ข้าวเหนียวใส่ข้าวโพดกันอันนี้เดี๋ยวจะเอาข้าวเหนียวลงไปต้ม เนี่ย ต้มสักสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เดี๋ยวมา เอามาล้าง ล้างให้ตรงเม็ดใสๆเอามาบวชกันพี่น้องวันนี้กินบวช เปียกข้าวเหนียวใส่ข้าวโพดกันพี่น้อง เดี๋ยวจะใช้ทำก่อน ขนมหวานวันนี้เสนอขนมหวานอีกแล้วพี่น้อง นี่ผู้ชมตาชัยฝานข้าวโพดแล้วเอามานึ่งแล้ว เดี๋ยวนึ่งให้สุกพี่น้องแล้วเดี๋ยวไปบวชข้าวเหนียวกัน นี่ข้าวเหนียวก็จะใช้มาต้มแล้ว ต้มสักสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวไปล้างน้ำเอาแต่ไม่ใสๆกัน นี่พี่น้องต้มข้าวเหนียวพี่น้องต้องค่อยๆคนนะไฟอย่าแรงนะ ไฟอ่อนแล้วคนไปเรื่อยๆไม่งั้นเดี๋ยวมันติดไหม้ติดก้นหม้อไหม้ เนี่ยอันนี้ยังไม่ได้เม็ดยังไม่ใส ค่อยๆดูไป เนี่ยได้แล้วพี่น้องเม็ดเริ่มใสแล้วเดี๋ยวจะใช้เอาไปล้างน้ำเล่าตำเม็ดข้าว เดี๋ยวจะมา นี่พี่น้อง ข้าวเหนียวที่จะใช้ต้มแล้วเอาไปล้างน้ำไว้นะนี่จะใช้มาผึ่งแล้วนะเนี่ยเป็นเม็ดสวยเลยนะใสแหนวเลยสวยเลยแหละ เนี่ยถ้าเราไม่ล้างแล้วไป แขกอ่ะ มันจะเหนียวเป็นน้ำข้าวมันเยอะ จะไม่สวย เนี่ย กำลังสวยเลย เดี๋ยวถ้าใช้รอข้าวโพดข้าวโพดยังไม่สุก อืมพี่น้อง ข้าวโพดที่จะใช้ฝานมาแล้วก็มานึ่งไว้เนี่ย สุกแล้ว เดี๋ยวมา เปียกข้าวเหนียวใส่ข้าวโพดกันพี่น้อง วันนี้ง่ายๆเลยขนมหวานตาชัย มาท่านผู้ชมน้ำตาชัยต้มไม่เดือดแล้วใส่ข้าวเหนียวไปเลย จะต้มต่อสักพักพี่น้อง เดี๋ยวต้มต่อไปพัก ปิดไฟไว้ ให้ข้าวเหนียวมัน ได้ที่ ข้าวเหนียวตาชัยได้ที่แล้วพี่น้อง มันจะใช้ใส่น้ำตาลเลย อืมไหมใสแหนวเลยไม่ข้นไม่ขุ่น อืม นี่ข้าวโพดที่จะใช้ ฝานแล้วเอาไปนึ่งไว้ ใส่ไปเลย อืม บวชข้าวเหนียวใส่ข้าวโพดพี่น้อง นี่เห็นไหม อืมเดี๋ยวใส่น้ำตาลอีกหน่อย น่าจะยังไม่หวานนะ รู้สึกจะแห้งไปพี่น้อง นี่น้ำข้าวที่เราต้มแล้วก็แบ่งเอาไว้นะ ว่าน้ำจะเยอะไปนี่แบ่งเอาออกไว้แล้วก็เอามาใส่ได้ น้ำข้าวที่เราต้มไว้เมื่อกี้ โอ้โหใสแหนวเลยไหม อืม ไม่ขุ่นไม่เละ เดี๋ยวต้มไปแป๊บพี่น้อง เดี๋ยวจะใช้ชิมหน่อยว่าเป็นไงบ้าง อืม โอเคหวานใช้ได้เลย รอยแป๊บ นี่พี่น้องตาชัยมีลำไยอยู่ถ้วยใส่ไปเลยนี่โอ้โห แหลมเลยแหลมเลยพี่น้องเสร็จใช้ได้ เป็นไง ข้าวเหนียวเปียก ข้าวโพดใส่ลำไยพี่น้องกับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้ ไม่ใช่ของหวานตาชัยมีหนวดนี่พี่น้องเอ้ย ขอบอกเลย นี่เป็นไงพี่น้องน่ากินไหม ข้าวเหนียวเปียกข้าวโพดใส่ลำไยของหวานตาชัยมีหนวด ทำมาฝากเพื่อนๆทุกคนครับ หอมหวานหอมอร่อยเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะใช้ตักใส่ถ้วยให้พี่น้อง ใส่ทั้งข้าวโพดใส่ทั้ง ลำไย นี่ตาชัยตักใส่ถ้วยแล้วพี่น้องเอ้ย ยังไม่ ราดกะทินะเดี๋ยวไปราดกะทิกันกะทิตาชัยทำไว้แล้ว เดี๋ยวจะใช้ราดกะทิมาให้ นี่พี่น้องเสร็จเรียบร้อยข้าวเหนียวข้าวเหนียวเปียกข้าวโพดใส่ลำไย ของหวานตาชัยมีหนวดเป็นไงน่ากินไหมหอมหวานเลยพี่น้องหอมกลุ่นเลยเนี่ย หอมทั้งข้าวโพดหอมทั้งลำไย ตาชัยทำมาฝากทุกคนนะเพื่อนๆกินให้อร่อยนะครับ วันนี้ตาชัยเสนอของหวาน ข้าวเหนียวเปียกข้าวโพด กับลำไยข้าวเหนียวเปียกใส่ข้าวโพดใส่ลำไยตาชัยเอาข้าวไปต้มแล้วมาล้างให้ ใส แล้วก็มาต้มน้ำร้อนรอเอาข้าวใส่ เอาข้าวโพดใส่แล้วก็มาใส่น้ำตาลเนี่ยพี่น้อง ถ้าเราต้มก็ต้มไปเลยแล้วมันจะเป็นน้ำข้าวไงเอาข้าวไปต้มเลยอ่ะ มันก็จะเป็นน้ำข้าวข้น กินแล้วก็ไม่อร่อย แบบเนี้ยเราต้มข้าวสักสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วข้าวไปล้างน้ำ เอาน้ำข้าวออกอะไรตาอะไรออกแล้วให้เหลือแต่เม็ดข้าวไว้ เอามาต้มน้ำร้อนให้เดือดแล้วรอไว้ เนี่ยพอน้ำร้อนเดือดก็ใส่ข้าวไปพอข้าวสุกก็ ข้าวเหนียวสุกก็ใส่ข้าวโพดลงไป ใส่ข้าวโพดแล้วก็ใส่น้ำตาลไปเอาหวานแค่ไหนตามใจเรา นี่จะใช้ทำมาฝากทุกคนนะเพื่อนๆกินให้อร่อยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นกำลังใจตาชัย วันนี้ตาชัยเสนอเป็นของหวานนะพี่น้อง เนี่ย ของหวาน ข้าวเหนียวเปียกใส่ข้าวโพดใส่ลำไยกับข้าวของหวานตาชัยมีหนวด อร่อยหอมกลุ่นเลยพี่น้องเลยขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ